จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง กะเข้าวันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะจ้ากะเอา หญ้าเข้าให้เพิ่นใหม่เนาะจ้าทำความสะอาดคอกเนาะ ก็เป็นเทื่อแรกจ้ะพี่น้องที่ผานกเค้าบ้านเฮาเอาหญ้าออกเนาะ หญ้าเพิ่นก็เริ่มแบบทั้งล่างเพิ่นก็เริ่มแบบว่า กองหลายแล้วก็ เลยทำการ เอาออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาหญ้าเข้าใหม่เบิดจ้าก็สิเป็นคอกโล่งๆเด้พี่น้องแต่ว่าก็มีแต่หญ้าที่แบบว่าพร้อมกินได้แล้วจ้ะเพิ่นก็ทยอยเริ่มลงมากินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มโตใหญ่ขึ้นแล้วจ้ะเริ่มสิแบบใกล้ๆเสือกักแล้วพี่น้อง เริ่มสิเป็นเสือกักให้เฮาละ สิบเจ็ดมื้อเด้อจ้ะ สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็สิเริ่มตั้งๆกอหญ้าให้เพิ่นนะจ้ะ โตเพิ่นก็สิประมาณนี้นะจ้ะ บ่ค่อยชัด โตก็สิประมาณนี้นะจ้ะสิบเจ็ดมื้อเนาะ จ้า ปาทังก้าโมจินอายุสิบเจ็ดวัน ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าจนกว่าเพิ่นสิแบบว่าไข่เนาะ อัปเดตไปเรื่อยๆได้จ้า วงจรชีวิตเพิ่นเนาะ พี่น้องหลายคักจ้ะ มันกำลังไต่ขึ้นเนาะ กำลังไอ้ลอกคราบด้วยจ้ะกำลังอ่อนแอเนาะบางโตเนาะ ก็สิขึ้นไปเกาะกำแพงหลายเด้อจ้ะพี่น้องก็เลยแบบว่าเบิ่งทรงบ่ค่อยหลายปานใดที่จริงก็กระจายอยู่ทั่วเด้อจ้ะ เอาหญ้าลงให้เพิ่น สิเริ่มตั้งหญ้าขึ้นนะจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นเกาะเพิ่นไอ้นี่เนาะจ้ะ ส่วนที่วางก็มีวางแล้วก็ส่วนที่อั่น ตั้งก็ตั้งเนาะจ้ะสลับกันไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบใกล้ สิ กัดกันแล้วพี่น้อง สิเป็นเสือกักสิเป็นแบบ อยากกัดกันแล้วก็เลยต้องแบบว่า ตั้งหญ้าให้เพิ่นนำแน่จ้ะให้บริเวณเพิ่นหลบซ่อนเนาะ ก็ทยอยมากินหญ้ากันนะจ้ะ บางโตก็สิเริ่มเกาะลอกคราบ จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้จ้า ก็ให้อาหารเนาะจ้า ถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า